ยังติดมืออยู่นิดๆเดี๋ยว สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์ จะไม่เก็บไว้แล้วนะคะ หั่นชุบๆๆเลยนะคะ นี่เป็น EP สุดท้ายสำหรับซีซั่น8 อาจจะไม่มีซีซั่น9 แล้วนะคะถ้าไม่มีใครอยากให้ทำมากพอเนาะอาจจะเว้นไปประมาณสัก 3 เดือนก่อนแล้วดูซิว่า ยังอยากให้ทำไหมแล้วเดี๋ยวว่ากันโอเคปะมาเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อจิ๊บนะคะ หนูมาแชร์สูตรสไลม์ค่ะ ชื่อว่าขนปุกปุยค่ะ ครั้งแรกนะคะพี่พาเอ้ยยะให้ไงไปดูอุปกรณ์ค่ะอ้าวน้ำขุ่นค่ะปูชุกุบุสึค่ะ แป้งเย็นเภสัชแชมพูแพนทีนค่ะพี่ออยไม่มีนะคะ พี่พาใช้น้ำมันมะพร้าวเนาะโลชั่นทาผิวค่ะ สีอะไรก็ได้พี่พาไม่ใส่สีดีกว่า อยากได้สีขาว เพราะว่าชอบสีขาว อุปกรณ์มีแค่นี้ทางไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตอนแรกน้องบอกว่าให้ใส่กาวลงไปเท่าไหร่ก็ได้ป้าพาขอใส่ทั้งหมด 5 ช้อนนะ สุดท้ายแล้วขอใส่เยอะหน่อยนะ ใจจะขาดแล้วใส่ 3 ช้อนมาหลายคลิปแล้ว แค่นี้นะคะเราก็จะใส่ครีมอาบน้ำลงไปค่ะ ใส่ไปประมาณสัก 1 ช้อนค่ะ เพราะว่าไม่เห็นน้องมีสไลม์น้ำยาทำสไลม์เลยทุกคนอาจจะทำแล้วเป็นแบบนี้เลยนะ จริงดิ ใช่ แล้วก็ดูดิ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือหนืดแล้วนะ จะบอกเลยนะคะ ใส่แชมพูนะคะไป1ปื๊ดค่ะ เนื้อมุกด้วยทุกคน เนื้อเขาก็จะค่อยๆแบบหนืดไปเรื่อยๆนะ ต่อจากนั้นนะคะ ใส่ครีมทาผิวนิดหน่อยค่ะ จะหมดแล้ว ว้าว เสร็จแล้วนะคะ พระเอกของงานก็คือแป้งเย็นเภสัชนั่นเอง ใส่ไปเลยนะคะ โอ้ฟุ้งฟิ้งมากค่ะ ค่อยๆคนนะ ให้แป้งกับเนื้อกาวเข้ากันก่อนนะคะ นี่นะทุกคนยังไม่ได้ทิ้งไว้เลย ก็เริ่มหนืดแล้วเห็นไหมพอเราคนไปเรื่อยๆ เขาจะหนืดแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าพาขอทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาที ถ้าติดมือเดี๋ยวจะใส่น้ำมันมะพร้าว หรือว่าถ้าใครมี baby oil ก็ใส่ได้เนาะ ทำง่ายมากทุกคน เนื้อดีด้วย ได้แล้วค่ะทุกคน แต่ว่ายังติดมืออยู่นิดๆ เดี๋ยวป้าพาใส่น้ำมันไปนิดนึง จริงๆถ้าใส่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ใส่แป้งไปอีกนะทุกคนมันก็จะได้แหละ แต่ว่าป้าพาเคยเล่นแล้วมันแข็งไป ถ้าใส่แป้งเข้าไปอีกอ่ะ น้องบอกให้ใส่ baby oil อะไรแบบนี้คือใช่แล้วนะทุกคน ถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุด ดู เอ้ย อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำยาทำสไลม์นะคะ ถึงมันจะดูแบบนี้แต่ว่าให้คะแนนความไม่ใส่น้ำยาทำสไลม์นั้นนะคะ พี่พาให้คะแนน 9 คะแนนครึ่งค่ะ ไม่มีอะไรปกติจะให้แค่ 8 นะ แต่ว่าให้คะแนนเพิ่มมาจากที่ใส่ไม่ใส่น้ำยาทำสไลม์ค่ะ เลิศ perfect นะคะ เรียบร้อยแล้ว ดีมาก ดีต่อใจมากๆ ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้เขาก็จะยิ่งแข็งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะแข็งเร็วมากนะทุกคน ทางที่ดีถ้าใครทำแล้วก็หากระปุกใส่เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วยังไงเราไปดูคำถามน้องกันเลยค่ะ ถามว่าอะไรบ้าง ไปดูเลยจ้ะ โอเคค่ะ EP สุดท้ายจบลงไปแล้วนะคะ มาถึงคำถามค่ะ คำถามที่ 1 พี่พาชอบทานอะไรคะ พวกของหวานค่ะ ของหวานก็จะหนีไม่พ้นพวกบิงซูสายไหม ไอติมช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นโกโก้ปั่นใส่วิปครีมสูงเยอะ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 จริง ดูคอติดหมดเลยเนี่ยตอนนี้ คำถามที่ 2 ค่ะ พี่พารู้จักสลามได้ยังไงคะ โห ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนจำได้ แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วผ่านมาเกือบกี่ปีอะ5-6 ปีแล้วมั้งเขาส่งบอแลกมาให้พี่พา แล้วเขาก็บอกให้พี่พาทำ ตอนแรกเขายังไม่ส่งบอแลกเขาบอกให้พี่พาทำพี่พาไม่รู้จักเขาก็เลยแบบขอชื่อที่อยู่ตอนนั้นกำลังฮิตใช่ปะที่เหมือนแบบ FC ส่งของอะไรมาให้อะเขาก็ให้ผงบอแลกมา นั่นแหละเป็นคลิปแรกของปาภารู้จักจาก FC นี่แหละค่ะโอเคคำถามที่ 3 พี่พาชอบสีอะไรเอ่ย สีนี้เลย สีสลามหนูเลย สีขาวนะคะ เลื่อนไปรักนะคะ พี่พาสุดสวย รักเหมือนกันนะคะ รักเหมือนกันเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วรอติดตามให้ดีนะคะ ใครที่มียอดวิว เยอะที่สุดเดือนนี้เดือนอะไรเดือน 7 ไม่เกินวันที่ 15 เดือน 8 จะประกาศผลนะคะ ไม่เกิน 15 เดือน 9 สิเนาะจะประกาศผลนะคะว่าใครจะได้สลามชุดใหญ่ของ Papapha ไปนะคะ คนที่มียอดวิวเยอะที่สุดค่ะรอติดตามด้วยนะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ